สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาการงานอาชีพกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อี พี ที่ เก้า นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ เจ็ด เรื่องงานอาชีพนะคะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ อี พี สุดท้ายของวิชาการงานอาชีพแล้วค่ะ เรามาดูสรุปกันนะคะ จบเรียบร้อยแล้วนะ ครูก็จะหยิบยกนะคะ ในบทที่ เจ็ด มาเป็นการสรุปบทที่ เจ็ด เรื่องงานอาชีพให้นักเรียนเข้าใจคร่าวๆเนาะ ความสำคัญของอาชีพนะคะ อาชีพเป็นการทำงานมีผลตอบแทนออกมาในรูปแบบของรายได้ เพื่อทำให้บุคคลนะคะนำไปใช้ในการดำรงชีพทั้งตนเองและครอบครัว อาชีพก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คืออาชีพอิสระและอาชีพรับจ้าง เราเคยเรียนไปแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้การที่เราจะประกอบอาชีพได้เนี่ย ก่อนที่เราจะเลือกประกอบอาชีพใดอาชีพหนึ่ง เราควรที่จะทำไมคะ สำรวจตนเองก่อนเนาะว่าเรามีความสนใจด้านใดบ้างนะคะ ความสนใจว่าเราอยากประกอบอาชีพอะไร ถ้าทุกอย่างที่เรามาจากความชอบของเราเนี่ย เรามักจะทำมันได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรเริ่มสำรวจตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลย เพื่อจะได้เลือกเรียนให้ถูกทาง แล้วก็ไปประกอบอาชีพตามที่เราต้องการนะคะ อ่า หนึ่งมาจากความสนใจ อันที่สองมาจากความสามารถนะคะ นอกจากสนใจแล้วต้องมีความสามารถในด้านนั้นๆด้วยเนาะ และสุดท้ายก็คือต้องมีทักษะนะคะ ทักษะในการประกอบอาชีพ เพราะว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะต้องประกอบทักษะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อมาค่ะ คุณธรรมในการประกอบอาชีพ นอกจากที่จะประกอบอาชีพได้แล้วเนี่ย ควรที่จะมีคุณธรรมประกอบควบคู่กันไปด้วย ก็คือความซื่อสัตย์นะคะ ความขยันอดทน ความยุติธรรม และก็ความรับผิดชอบนะคะ สี่ข้อนี้ควรจะมีกับทุกๆอาชีพนะคะ ไม่ใช่อาชีพใดอาชีพหนึ่งทั้งสี่ข้อเลย จะมีแค่ข้อเดียวก็ไม่ได้เนาะ ควรจะมีทั้งสี่ข้อควบคู่กันไป ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ อ่ะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ วันนี้ครูมาสรุปแล้วก็มีคำถามพัฒนากระบวนการคิดให้นักเรียนอีก ห้า ข้อนะคะ ต่อจากคราวที่แล้วเป็นข้อที่ หก มาเลยนะ อ่ะ ข้อที่ หก นะคะ เริ่ม เริ่มต่อจากคราวที่แล้วเนาะ การประกอบอาชีพพนักงานธุรการควรมีความสามารถอะไรบ้างคะ อ่า ในเรื่องของการจัดเก็บเอกสาร การใช้คอมพิวเตอร์ การประสานงาน การประชาสัมพันธ์นะคะ ก็รวมอยู่ในอาชีพธุรการได้ ข้อที่ เจ็ด นะคะ นักเรียนต้องทำอย่างไรเพื่อให้ตนเองมีทักษะด้านภาษาต่างประเทศ เรียนเพิ่มเติมค่ะ ฝึกพูดบ่อยๆนะคะ เราจะได้ คล่องกับการใช้ภาษาต่างประเทศ แล้วก็ภาษาต่างประเทศเนี่ยก็จำเป็นและสำคัญสำหรับในการประกอบอาชีพในอนาคตอย่างมากเลยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ภาษาต่างประเทศภาษาใดที่นักเรียนควรพูดเป็นอ่านได้เขียนได้มากที่สุด แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้เราก็เรียนกันอยู่ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจเรียนด้วยเนาะ เราจะได้เอาวิชาความรู้เนี่ยมาประกอบใช้ในอาชีพในอนาคตของเรานะคะ ข้อที่เก้า การปนเปื้อนสินค้าที่มีตำหนิมาในสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค เป็นการขาดคุณธรรมจริยธรรมข้อใดคะ ต้องเป็นเรื่องนี้เลยค่ะ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะขายสินค้าได้ทำไมคะ เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งต่อๆไปก็จะไม่มีใครอยากซื้อของของเราแล้วใช่ไหม ถ้าเราเอาของที่มีตำหนิปะปนไปกับของที่มีคุณภาพ ก็ไม่มีใครอยากได้แล้ว ขายได้ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ในการประกอบอาชีพอิสระนักเรียนคิดว่าคุณธรรมข้อใดสำคัญที่สุดคะ อ่า ก็น่าจะเป็นเรื่องความซื่อสัตย์นะคะ เพราะความซื่อสัตย์เนี่ยทำให้ลูกค้าเกิดความไว้วางใจและกลับมาซื้อของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จำเป็นสำหรับอาชีพอิสระเนาะ ค้าขาย ถ้าเราไม่มีความสำคัญกับลูกค้าก็ไม่มีใครซื้อของของเราเนาะ อ่า เรามาดูแนวข้อสอบปลายภาคนะคะ ภาคเรียนที่สองทับสองห้าหกสี่นะคะ สิ่งที่ครูจะออกก็จะมีในบทที่หกเรื่องงานธุรกิจ และก็บทที่เจ็ดเรื่องงานอาชีพนะคะ ที่เราเพิ่งเรียนจบกันไปเรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ยากเลย ก็จะมี เอ่อ คำตอบเป็นแบบข้อกานะคะ เป็นข้อสอบแบบข้อกา แล้วก็เป็นแบบข้อเขียนนิดหน่อย ก็ให้นักเรียนกลับไปอ่านหนังสือทบทวนในสองบทนี้มานะคะ ข้อสอบไม่ยากก็อยากให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบ ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ เพื่อคะแนนที่ดีของเรานะคะ อ่า ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งงานมาได้ที่เรา Official เดิมเลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการติดตามงานย้อนหลังก็ดูได้ในช่อง YouTube ของครูเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในเทอมหน้า สวัสดีค่ะ